มีบางคนดูข้อ 5 ไว้หรอ ข้อ 5 ข้อ 5 ต้องเป็นจริงสิ อ่ะพี่ก็ลองเฉลยข้อ 5 ดูนิดนึงครับเผื่อใครทำข้อ 5 แล้วแบบไม่ได้นะอ่ะข้อ 5 ครับลองมั่วอีกสัก choice หนึ่งจริงๆอันนี้ตอบ choice ข้อ 3 มั่วไปแล้วนะอ่ะลองดูซิข้อ 5 ใช่ไหมข้อ 5 นิเสธ Q นิเสธ Q นะครับ Q คืออะไรลูก Q ก็คือเป็นจริงถูกไหมแสดงว่านิเสธของจริงก็คือเป็นอะไรครับคือจะกลายเป็นเท็จ หรือ R R ก็คือเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อกับ P P ก็คือเป็นอะไรลูก P ก็คือเป็นเท็จ ถูกไหมนะครับ ใจดีบอกว่ามีจริงตัวเดียวก็เป็นจริงแล้วซึ่งอันนี้ไม่มีเลยนะครับก็คือเป็นเท็จแน่ๆนะครับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จนะครับสองครั้งเหมือนกันนะครับแสดงว่าอันนี้ให้ค่าความจริงเป็นจริงเห็นไหมยังไงก็ไม่ใช่นั่นเองเพราะโจทย์ถามว่าอะไรลูกโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับให้ค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองเคลียร์นะโอเคนะฮะ พี่ก็จะบอกหนูนิดนึงลูกนะครับหนูลองสังเกตโจทย์นะครับน่าจะเป็นโจทย์ข้อนี้ ที่เขาให้เราเช็ค choice นะฮะหรือโจทย์ข้อนี้ ที่เขาให้เราเช็ค choice นะครับส่วนใหญ่พี่บอกเลยนะลูกนะครับของข้อสอบนะครับ choice ที่ให้เราเช็ค choice อ่ะส่วนใหญ่เนอะนะครับคำตอบที่มันใช่อ่ะมันจะไม่ใช่ข้อแรกๆนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เอิร์ธแนะนำหนูว่าเวลาเช็ค choice นะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับเวลาเช็ค choice เนอะเช็คจากข้างล่างขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเกิดหนูดวงดีมาก เช็คข้อแรกก็เจอเลยนะครับแต่ถ้าเกิดหนูแบบเขาเรียกว่าแหม ไม่ได้มากับดวงเลยวันนี้นะครับก็ต้องเช็ค5ข้อนะครับ5ข้อถึงจะเจอนะครับหรือไม่ได้มากับดวงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มากับความรู้ด้วยนะครับก็คือเช็ค5ข้อก็ไม่เจอนะครับอันนี้ฝากเอาไว้นะลูกนะฮะ ทีนี้นะครับมาย้ำกันหน่อยดีกว่าทุกคนนะครับคือในเรื่องของตัวที่เป็นตรรกศาสตร์นะครับตรรกศาสตร์นะครับ ย้ำนะ